กระทั่งเป็นพระราชสวนีของสมเด็จพระนางเจ้า ของสมเด็จพระเทพ นายสุเทพเทือกสุบรรณ ก็หาที่จะมีความสนใจไม่ และไม่รับเรื่องนี้เป็นคดีพิเศษ จนกระทั่งการประชุมครั้งถัดมา ตัวเองไม่เข้าประชุมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเป็นประธาน จึงรับเรื่องนี้เป็นคดีพิเศษ และความจริงก็เข้าข่ายผลประโยชน์ทับซ้อนมากมาย แต่ในเวลาที่จำกัดนี้ท่านประธานที่เคารพ นี่เป็นผืนป่า ที่มีคุณค่ามากที่สุด เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเสด็จเป็นประจำทุกปี แต่นายสุเทพหาสำเนียกไม่ เห็นแก่พวกพ้องมากกว่าราชวงศ์ ในการที่จะปกป้องผืนป่าผืนนี้ ผมเรียนกับท่านประธานนะครับว่า นี่เป็นเรื่องหนึ่ง ความจริงแล้วต้องอธิบายความยาวกว่านี้ แต่ในห้วงเวลาที่จำกัดครับ การยื่นถอดถอนในประเด็นที่สองนั้น คือการไม่ยื่นแสดงบัญชีทรัพย์สิน ที่มีอยู่จริง และ ปกปิดบัญชีทรัพย์สินให้อยู่ในการครอบครองของบุคคลอื่น ในลักษณะตัวแทนถือครองกรรมสิทธิ์โดยทางอ้อมหรือนอมินี เกี่ยวกับที่ดินหมู่หกตำบลแม่น้ำ อำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี จากการทำนิติกรรมการซื้อขายที่ดิน นายสุเทพ ได้ให้นายแทนเทือกสุบรรณบุตรชาย ผมต้องขออภัยกันก่อนว่า ผมไม่ได้มีวัตถุประสงค์ที่ดึงจะดึงลูกดึงเมียใครมาเกี่ยวข้องในการอภิปรายไม่ไว้วางใจ แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องทรัพยากรธรรมชาติของแผ่นดิน ที่ใครก็ตามไม่ว่าจะเกิดในตระกูลใด ไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาทรัพยากรของแผ่นดินมาไว้ครอบครอบครองไม่ว่าจะเป็นตระกูลใดในประเทศนี้ ท่านประธานที่เคารพ บุตรชายได้เป็นตัวแทนของนายสุเทพ กระทำการซื้อขายถือครองที่ดินดังกล่าวแทนนายสุเทพ ที่ดินที่นายสุเทพให้นายแทนเทือกสุบรรณ ใช้ชื่อเป็นเจ้าของถือกรรมสิทธิ์แทน คือโฉนดที่ดินเลขที่สองแปดหนึ่งศูนย์เก้า เล่ม สองแปดสองระหว่างสี่เก้าสองแปด เลขที่ดินสามสิบเก้าตำบลแม่น้ำอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนื้อที่หกสิบสองไร่หนึ่งงานเก้าสิบเจ็ดตารางวา ท่านประธานที่เคารพ ความที่น่าสงสัยว่า พฤติการ ของคดีนี้ มันอยู่ตรงที่ว่าข้อเท็จจริงนั้น มันได้มีความเป็นมามากมาย ตั้งแต่ การเป็นสคหนึ่ง จนกระทั่ง เป็นนสสามก จนกระทั่ง เป็นโฉนด ได้มีการเพิ่มเนื้อที่กันมาโดยตลอด ท่านประธานที่เคารพ การออกนสสามก นะครับขออนุญาต เอาแผนที่ขึ้นมานะครับ นี่เป็นภาพถ่ายทางอากาศนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายตามให้ชัดเจนทีหลังนะครับ การออกนสสามกที่สามสามศูนย์สองเล่มสามสิบสี่ เลขรูปภาพสองศูนย์หก เมื่อเริ่มต้นขอหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เมื่อวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ห้างหุ้นส่วนจำกัดเรืองปัญญาคอนซักชั่น ซึ่งเป็นพรรคพวกของท่านนะครับ เป็นพ่อครัวในการชุมนุมของพันธมิตร ได้นำหลักฐานสคหนึ่ง เลขที่เก้าสิบห้าหมู่หกตำบลแม่น้ำอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์จำนวนเนื้อที่เจ็ดไร่ ปรากฏว่าช่างแผนที่รังวัดได้เนื้อที่งอกขึ้นมา สิบหกไร่ สามงานเก้าสิบเจ็ดตารางวา เพิ่มมากกว่าเดิม เก้าไร่สามงานเก้าสิบเจ็ดตารางวา เพิ่มถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สคหนึ่งเลขที่เก้าสิบห้า ที่ดิน หมู่บ้านที่หกตำบลแม่น้ำอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี เมื่อวันที่ยี่สิบสามพฤษภาคม สองพันห้าร้อย พันโทษ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปดนั้น จะได้เห็นพฤติกรรมชัดเจนก็คือว่า เจ้าของสคหนึ่งชื่อนายจรูญศรีแพ้ว นะครับจำนวนเนื้อที่เจ็ดไร่ เวลาแสดงทิศข้างเคียงนั้น ที่อยู่ในสคหนึ่งนะครับเช่นว่าทิศเหนือจดสวน นายเที่ยงลิ้มสุวรรณทิศใต้จดสวนนายข้องทิศตะวันออกจดสวนนายหุ้ยทิศตะวันตกจดสวนของนายบุริมทวยเจริญ แต่ปรากฏว่าในการออกหนังสือรับรองประโยชน์ เมื่อวันที่หกกรกฎาคมสองพันห้าร้อย สี่สิบสาม ห้างหุ้นส่วนจำกัดเรืองปัญญาคอนซักชั่น ได้ไปขอออกเป็นนสสามกเนี่ยนะครับ ทิศเหนือเปลี่ยนเลยครับยาวประมาณสองเส้นจดที่จากสวนนายเที่ยงลิ้มสุวรรณมาเป็นจดนายสุขุมสำริด ทิศใต้จากสวนของนายข้องไปจดนายประชุมผู้ไพบูลย์ ทิศตะวันออก เดิมจดสวนนายหุ้ย นะครับปรากฏขยายยาวสี่เส้นจดห้างหุ้นส่วนจำกัดเรื่องปัญญาคอนซักชั่น ทิศตะวันตกจดสวนนายบุรินทร์ปรากฏว่าในการไปออกนสามนสสามกนั้นไปจดพื้นที่ของนายสามารถเรืองศรี แล้วห้างหุ้นส่วนจำกัด เรืองปัญญาคอนซักชั่น บอกนะครับว่าที่ดินแปลงนี้ นะครับในการ ทำสัญญากับทั้งปวงนั้นได้มีการบันทึกเอาไว้ว่า ได้ครอบครองและทำประโยชน์ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ปรากฏว่ากรมทะเบียนการค้า ห้างหุ้นส่วนจำกัดเรืองปัญญาคอนซักชั่น ได้จดทะเบียนเป็นนิติบุคคลตามประมวลกฎหมายแพ่งในวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า คือบริษัทห้างหุ้นส่วนนี้ ไปครอบครอง ก่อนถึงสองปี ท่านประธานที่เคารพ นี่ผมยกตัวอย่างหนึ่งแปลง จากจำนวนสองแปลง ท่านประธานที่เคารพ นายสุเทพเทือกสุบรรณ ก็อาจจะบอกว่า นายแทนเทือกสุบรรณ บุตรชายอายุสามสิบปีแล้ว มีธุรกิจเป็นร้อยล้าน แต่วันที่นายแทน ได้ทำสัญญาซื้อขาย เมื่อวันที่ห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นั้น อายุยี่สิบเอ็ดปี แล้วเรียนหนังสืออยู่ที่ประเทศออสเตรเลีย และปรากฏว่า ระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขาย ส่งตัวแทนมาทำหน้าที่แทนทั้งนั้น ไม่ว่าห้างหุ้นส่วนเรืองปัญญาคอนซักชั่น และนายแทนเทือกสุบรรณ ได้ทำสัญญาซื้อขายเนี่ยนะครับ ในราคาประเมิน หกล้านสองแสนห้าหมื่นหกพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ผมเรียนกับท่านประธานว่า ถ้าเราดูแค่นี้ นายสุเทพจะไปเกี่ยวข้องกันอย่างไร นายแทนอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เวลาที่ท่านกล่าวหา เวลาที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ได้มีกรณีโอนหุ้น ระหว่างพันตำรวจโททักษิณ กับลูกบุตรชายบุตรสาว ก็ยังเชื่อว่าเป็นนิติกรรมที่เป็นนอมินี แต่สิ่งที่ท่านประธานจะได้ดูต่อไปนี้นั้นในห้วงเวลาอันจำกัด นี่เป็นหนังสือรับรองการทำประโยชน์นี่นะครับ เช่นว่า ห้างหุ้นส่วนจำกัด เรืองปัญญาคอนสตรักชั่น นายแทน สิบหกไร่นะครับผู้รับสัญญา แต่ที่น่าสนใจก็คือว่า หลังจากขยายที่ จากสิบห้าไปสี่สิบแปด และก็ไปหกสิบสองตอนเป็นโฉนด น่าสนใจอย่างนี้ก็ท่านประธานที่เคารพ ถ้านายแทนเทือกสุบรรณ เป็นผู้ ถือที่แห่งนี้หรือเป็นเจ้าของอย่างแท้จริง